บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ไม่ลองทบทวนความหลัง ครั้งก่อนน้องไปเมืองหลวง น้องคืนบ้านนา บอกว่าสาบแล้วเมืองหลวง เจ็บใจจนซึ้งสวง เขาลวงเอาเรือนั้น แต่แล้ววันนี้น้องพี่เปลี่ยนไป กลับลืมคำเคยพูดไว้ ฝันใฝ่ถึงเมืองสวรรค์ พ่อแม่แก่ห่าง น้องเจ้ากลับทำหุ่นหัน ผูกคอตายใต้ต้นจางน้อยใจเพราะความหวังดี กรุงเอ๋ยกรุงเทพเจ็บแล้วยังไม่พอ ถึงฆ่าตัวตายเชียวน้องสาวนาคงสิ้น ศักดิ์ศรี เขาลือทั้งบ้าน แก้วนั้นเจ้าเป็นคนดี กลับมาดับสิ้น ชีวิตน้องพี่พ่อแม่ อะไร อย่าหลงอย่าไหลไปเลยสาวนา กรุงเทพนั้นเป็นเมืองฟ้า อย่าพิษซ่อนอยู่ภายใน รถหวานแต่นอกเขาหลอกให้น้องตายใจ อย่าเอาชีวิตยอมตายเหมือนดังแก้วใจลง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะวันนี้จะพามาชมตู้คอลัมน์นะครับนี่ สี่ศูนย์แปด นะครับ สี่ นิ้ว แปด ดอก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยโอ้สวยๆวันนี้ สามารถเสียบขาตั้งได้ครับนี่ครับนี่ เสียบขาตั้งได้มีเบ้าเสียบให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับสำหรับเจ้าคอลัมน์ตัวนี้ครับนี่ แปด นิ้ว เพราะสี่นิ้วทั้งหมด แปด ดอก ตะแกรงปั๊มโรงงานไม่อัดแท้คุณภาพ ครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับสำหรับชุดนี้นะครับสำหรับ คอลัมน์ตัวนี้นะครับ ใบละ
เชียวน้อง
นะครับใบละ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสั่งแพ็คคู่ สี่พันแปดร้อยบาทนะครับ
ศักดิ์ศรี
สองใบพร้อมดอกนะครับแปดดอกต่อหนึ่งใบ
เขาลือทั้งบ้าน แก้ว เจ้า
ดอกสี่นิ้วแปดดอกนี่สำหรับคอลัมน์
เป็นคนดี กลับมา
สี่ศูนย์แปดนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ใบละ
ดับสิ้น น้องพี่
นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสั่งเป็นคู่ ก็ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับนี่สวยๆครับวันนี้ครับนี่
อย่าหลงอย่าไหล
ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานไม่อัดแท้คุณภาพเบาเสียบทุกอย่างกันกลิ้งครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับนี่ครับสำหรับตู้พร้อมดอก
เลยสาว อย่ามุดซ้อน
สี่พันแปดร้อยบาทสองใบนะครับ
ถูกหา
แต่ถ้าสั่งหนึ่งใบก็
ทางแต่น้อง
สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
เขาหลอกให้น้อง
คอลัมน์ สี่ศูนย์แปด ครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี
อย่าเอาชีวิตยอมตาย
กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับนี่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับวันนี้
เหมือนดังแก้วใจลง
มาฟังเสียงครับวันนี้ฟังเสียงกันสดๆครับวันนี้นี่ครับ
โปร
ฟังเสียง สดๆวันนี้อัปเดตอีกหนึ่งรอบครับวันนี้นี่ครับ อ่ะฟังเสียงสดๆอีกหนึ่งรอบครับวันนี้ นะครับคอลัมน์สี่นิ้ว แปดดอก ไม่อัดแท้เบาเสียบลูกยางกันกลิ้งครบเซตตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเพจข้างหลังครบเซตตามตัวนี้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งใบถ้าสั่งสองใบก็ สี่พันแปดร้อย บาทสองใบอ่ะฟังเสียงสดๆเฉพาะคอลัมน์นะครับ
บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ไม่ลองทบทวนความหลัง ครั้งก่อนน้องไปเมืองหลวง น้องคืนบ้านนา บอกว่าสาบแล้วเมืองหลวง เจ็บใจจนซึ้งสวง เขาลวงเอาเรือนั้น แต่แล้ววันนี้น้องพี่เปลี่ยนไป กลับลืมคำเคยพูดไว้ ฝันใฝ่
เอาฝากด้วยแล้วกันครับคอลัมน์สี่ศูนย์แปดนะครับขอบคุณทุกการติดตามวันนี้อัปเดตยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนี่นะครับโปรดีทีเด็ดอีกหนึ่งชุดนี่ก็เป็นชุดคอลัมน์ลูกค้าสั่งจองเนี่ยสองคูณสองออเดอร์หกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมดอกนี่ไม่อัดยี่สิบมิลไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นคุณภาพนะครับนี่เราก็ไม้อัตราภูเขาที่เราเลือกใช้สำหรับผลิตตู้ลำโพงนี่เนี่ยออเดอร์หกสิบห้านิ้วแต่ว่าขนาดเท่าสิบแปดนิ้วเลยนะครับนี่ครับนี่คือจะได้เบียดลูกใหญ่ครับถึงเป็นสิบห้านิ้วแต่เราใช้ดอกแปดร้อยวัตต์นะครับไว้สี่นิ้วเอาขอบคุณทุกการติดตามนะครับคอลัมน์ วันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ
กลับมาดับสิ้นชีวิตน้องพี่พ่อแม่ อะไร อย่าหลงอย่าไหลไปเลยสาวนา กรุงเทพนั้นเป็นเมืองฟ้า อย่าพิษซ่อนอยู่ภายใน